อีกหนึ่งคันนะครับผมลูกค้าจากชลบุรีนะครับผมมาเปลี่ยนท่อนะครับผมคันนี้เลือกใช้เป็นออกท้ายไปไดแบบมีพักเล็กนะครับผมของ T.O.D ตัวนี้นะครับอันนี้ลูกค้าบอกว่าซื้อมือสองมานะตัวนี้มีปัญหาคือคอแตกนะครับ นี่ให้ดูเลยคอแตก นี่นะ ปัญหาที่เจอบ่อยนะครับสำหรับท่อกระบะก็คือเนี่ยฮะคอแตกร้าวแบบนี้นะครับผม ของ T.O.D ก็จะเป็นหน้าแปลนนิกเกิลนะครับผม แล้วก็รับประกันรอยเชื่อมแบบนี้ถึงสิบปีเลยนะครับแตกร้าว รับประกันให้นะครับ ขนาดรถ ใส่ไปนะครับขายต่อไปแล้วประกันก็ยังอยู่นะครับผมถึงสิบปีนะครับ แต่ว่าคอตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผมกล้าการันตีถึงสิบปีเลยนะครับผมแล้วท่อ T.O.D นะครับเป็นแบบ อ่า multifunction นะครับจะไม่เป็นท่อนยาวแล้วนะครับจะเป็นท่อนสั้นแบบนี้นะครับเพื่อวันหนึ่งลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นพักใหญ่นะฮะหรือไม่อยากใส่พักแล้วนะครับก็เปลี่ยนแค่ท่อนนี้ท่อนเดียวเลยนะครับเราไม่ต้องมาเปลี่ยนทั้งเส้นยาวขนาดนั้นนะครับผมหรือว่าอยากจะเป็นสวมหน้าเพลาเราก็สามารถสวมได้เลยนะครับเห็นไหมแยกเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะครับ ผัก T.O.D นะครับผม รับประกันรอยเชื่อมกันยาวๆเลยครับผม นี่ติดตั้งก็ง่ายนะครับผม ตรงรุ่นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปติดตั้งเองครับไม่ว่าจะให้ช่างติดตั้งหรือติดตั้งเองก็ได้นะครับผม นี่ครับเสียบกับยางเดิมได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปดัดไม่ต้องไปเชื่อมไม่ต้องไปตัดอะไรทั้งนั้นนะครับแค่เกี่ยวสปริงเกี่ยวสปริงอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับท่อนนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะได้ท่อนสวมหน้าเพลาไปด้วยนะครับแถมลูกค้าไปด้วยนะครับตัวนี้อาจจะใส่ตรงนี้นะครับผมท่อนสวมนะ แต่ว่านี้ใส่ออกท้ายไปได้นะครับ เนี่ยใส่เข้ากับยางเดิมได้แบบ เป๊ะๆเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูสวมท่อนท้ายครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ